โอ๊ยนี่แกกวาดขี้ฝุ่นใส่ฉันเหรอ
จะไม่ให้แกกินข้าวเลยนะ นี่แกอย่ามองหน้าฉันอย่างนี้นะนางใหม่นี่แกใหม่
แล้วก็
เธออะไรก็ได้นะฉันกวาดรีบกวาดไปไหนลูกสาวฉันถามทำไมเธอไม่ตอบ โอ๊ยนี่อะไรของเธอเนี่ย เห็นไหมว่าฉันเดินมา กวาดให้มันดีๆสิ
ขอโทษค่ะ
แหม ห้องครัวฉันเนี่ยเมื่อไหร่จะกวาดให้มันเสร็จสักทีเนี่ยฮะ เธอเนี่ยมันน่าลงโทษจริงๆเลยรีบๆทำด้วยนะ เดี๋ยวลูกฉันจะกลับมาละ ไม่ได้เรื่อง
คุณแม่ค่ะคุณแม่ อ้าวแม่อยู่ไหนอะ นี่ฉันถามเธอทำไมถึงไม่มาพูดกับฉัน เธอจะรีบกวาดไปไหนฮะ
ถ้าไม่รีบกวาดมันก็ไม่เสร็จไงคะ
เธอต้องคุยกับฉันก่อนนะ เพราะว่าฉันถามเธอฉันเป็นเจ้านายเธอนะรู้ไหม
เจ้านายที่ไหนกันเราก็พ่อเดียวกันนะ
แต่เราไม่ใช่แม่เดียวกันไง แล้วปัจจุบันแม่กับพ่อของเธอก็อยู่กับฉัน
เออไม่ต้องหาเรื่องจะกวาด
โอ๊ยนี่แกกวาดขี้ฝุ่นใส่ฉันเหรอ ฉันจะไปฟ้องคุณแม่
โอ๊ยมีอะไรกันเสียงดังมากเลยเนี่ย
ก็หนูถามมันนะว่าแม่อยู่ไหนอ่ะ มันก็ไม่บอกไม่คุยกับหนูอ่ะ เอาแต่กวาดอ่ะ แล้วก็
นี่แกใหม่ เธออะไรก็ได้นะฉันกวาดรีบกวาดไปไหนลูกสาวฉันถามทำไมเธอไม่ตอบ
แล้วก็กวาดขี้ฝุ่นใส่หนูด้วย
นิสัยเธอนี่มันยังไงนะฮะจะไม่ให้แกกินข้าวเลยนะ นี่แกอย่ามองหน้าฉันนะนางใหม่ เธอเห็นไหมลูกสาวฉันน่ะยืนอยู่เนี่ย คุยสิคุยกำลังกวาดอยู่เนี่ยวางไว้กวาดก็คือลูกสาวฉัน ถ้าฉันเห็นพฤติกรรมอย่างนี้นะ ฉันจะไม่ให้แกกินข้าวหนึ่งเดือนเลย มาลูก ว่าเมื่อไหร่พ่อจะกลับเนี่ย โทรหาคุณพ่อดีกว่า เอาพ่อไม่รับสายงานเยอะเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไปเที่ยวกันไหม
เธอจะพาฉันไปเที่ยวไหน
เราว่าจะพาเธอไปสระว่ายน้ำอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
แต่ว่าเราออกไปข้างนอกไม่ได้อ่ะ เราก็ได้นั่งแต่อยู่ในห้องเนี้ยข้าวเรายังไม่ได้กินเลยอ่ะ เธอพาเราไปกินข้าวหน่อยได้ไหม
ได้สิ
เฮ้ยแกแกจะพาฉันไปจริงๆเหรอ
เธอไปกับเราไหมล่ะ
ไปได้เหรอ
ได้
แล้วแกมากับใครอ่ะ
เรามาคนเดียว
โอเคปะ งั้นเราออกตรงนี้แหละ
หืมนางใหม่ แกจะแอบไปเที่ยวแน่ๆ ฉันจะไปบอกคุณแม่
แย่แล้วไม่พี่สาวเธอจะไปบอกคุณแม่
เฮ้ย งั้นเอาไว้วันหลังนะ
โอเค โอเค
โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายวันหลังเจอกัน
บ๊ายบายงั้นเรากลับก่อนนะ
แม่ค่ะนางใหม่อะเมื่อกี้มันจะกระโดด ออกหน้าต่างไปไหนก็ไม่รู้ไปเที่ยวเพื่อน
จริงเหรอลูกนางใหม่ที่พ่อแกไม่อยู่อ่ะจะแอบเที่ยวนั่นเหรอ
จะไปเที่ยวไหนล่ะคะ หนูก็นั่งผสมปูนอยู่นี่ไง
มันไม่จริงนะคะคุณแม่เมื่อกี้มันกำลังจะปีนออกจากหน้าต่างเลยหนูเห็นน่ะ
เดี๋ยวแม่จะจัดการมันยายใหม่ที่เนี่ยมีกล้องวงจรนะเธอบอกความจริงมาว่าเธอจะหนีไปจริงๆไหม
เออคือหนูขอโทษค่ะ
แกจะหนีไปกับใคร
หนูก็ไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ หนูก็อยากออก
ไปเที่ยวกับเพื่อนดูงานแกสิเต็มเลยเนี่ยปูปูแกทาไม่เสร็จกระเบื้องแกติดไม่เสร็จ แกมีสิทธิ์อะไรที่จะไปกับเพื่อนฮะฉันก็ถามแกหน่อย
เออพอดีว่าหนูจะโทรบอกคุณพ่อแล้วอะค่ะ แต่ว่าคุณพ่อไม่รับสาย
คุณแม่ค่ะมันจะโทรฟ้องคุณพ่อค่ะคุณแม่ต้องจัดการมันเลยนะคะ
หนูขอโทษนะคะ อย่าจัดการหนูเลย
ไม่ได้กฎของบ้านคือกฎนี้วันนี้นะแกไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องกินข้าวแล้วพรุ่งนี้แกไม่ต้องไปเรียนหนังสือให้คุณครูมันด่าแกคนเดียวเข้าใจไหม ไปกันเถอะลูก